ถามตรงๆครับถามจริงๆเลยนะครับมีใครว่าคุณหรือยังคุณถ่ายคลิปแล้วหรือยังถ้าถ่ายคลิปแล้วมีคนมาคอมเมนต์ว่า เสียงทุเรศมากเลยหน้ามึงบานเลยอย่าถ่ายเลย โอเค สวัสดีครับทุกคนตามสัญญาตอนนี้เป็นเวลาสามทุ่มห้านาทีนะครับผม ผมบอกว่าผมจะมาตอน สามทุ่มแต่ตอนนี้เกินไปห้านาทีเพราะว่าผม ไปข้างนอก นะ วันนี้ผม ให้ก่อนห้าข้อแล้วกันเพราะมันมีทั้งหมดสิบข้อนะครับ เอาไปก่อนห้าข้อความรู้เด็ดๆจากเฮียหมงครับ เดี๋ยวผมขึ้นหัวข้อไว้ก่อนนะยังไม่ระหว่างรอคนที่ จะมาเข้าชมไลฟ์สดของเฮียหมง บี บี อ่าครับแล้วก็ดู อ่านี่คือครับ เสียงเสียงแล้วก็ไอ้ อ่านี่ครับ ผมว่าโดยตามที่ผมเขียนไว้เลยดีกว่าว่าแต่ละหัวข้อ อ่าเข้าเรื่องเลยดีกว่า ทำไมต้อง ทำไมต้อง รู้จักมุมกล้อง นะ ขึ้นข้อแรกเลยก็คือขออภัยครับขออภัย ทำไมต้อง สนใจเรื่องห่วงใยเรื่องมุมกล้อง จริงๆแล้วมันเกี่ยวพันกัน ทุกๆข้อมันเกี่ยวพันกันหมดเลยครับมุมกล้องก็คือสมมติว่าเวลาเราไปยืนเนี่ย ไปยืนหน้ากล้องเนี่ย ไปยืนหน้าแป้นเนี่ย ใช่ไหม คือบางถ้าถ้าเราไม่รู้นะถ้าเราไม่รู้ถ้าเราไม่รู้มุมกล้องเลยถ้าเราไม่รู้มุมกล้องเลยเอาแบบธรรมชาติของคนทั่วไปคือเราไม่รู้มุมกล้องยืนหน้ากล้องถ่ายป้าบเนี่ยตั้งกล้องถ่ายปุ๊บป้าบมาเนี่ยถ่ายกล้องปั๊บ สมมติสมมตินะ เราไม่รู้หรอกว่าตอนนี้เราหน้าบาน หรือ มุมเนี้ยแม่งไม่หล่อเลยแม่งโคตรแก่เลยอะไรเงี้ย แต่ถ้าเกิดเรารู้มุมกล้องรู้รู้ว่าเฮ้ยเราควรจะยืน มุมไหน ไม่กลาง หรือไม่ก็เออจะยืนเอาใหม่เอาใหม่ใหม่ เราอาจจะยืน ข้างใดข้างหนึ่งสมมติเรากรณีเราถ่ายแนวยาวนะครับแนวแนวยาวแนวนอนสี่เหลี่ยมผืนผ้า แนวนอนกับแนวตั้ง สมมุติเราถ่ายแนวนอนเนี่ยเราอาจจะยืนข้างใดข้างหนึ่งไม่ซ้ายก็ขวาหรือไม่ตรงกลางตรงกลางผมจะใช้น้อยเป็นบางกรณีส่วนใหญ่ผมจะค่อนข้างไป ข้างใดข้างหนึ่งเพราะว่าผมเผื่อพื้นที่ไว้ให้สำหรับ เล่น ก็คือเราจะได้มีพื้นที่ในการเล่นไม่ว่าเราจะอินเสิร์ตภาพเข้ามาหรือว่าเราอาจจะนำอุปกรณ์อื่นๆเข้ามาหรืออาจจะเป็นแขกรับเชิญเข้ามา ในกรณี ที่เรามีพื้นที่เราก็จะมีอะไรได้เล่นอีกเยอะแยะมากมายเราอาจจะใส่เอฟเฟกต์นู่นนี่นั่นแล้วแต่อาจจะเป็นตัวหนังสือ นี่ก็คืออ่าส่วนของเฟรมนะครับแล้วมุมกล้องผมพูดถึงมุมกลับไปที่มุมกล้องมันอาจจะเกี่ยวพันกันนิดหนึ่งหรืออาจจะพูดมั่วๆนิดนึง มุมกล้องถ้าเกิดไปยืนหน้าตรงๆผมอาจจะหน้าบานและหน้าแก่หรือแบบมุมนี้แม่งเฮียหมงแม่งไม่หล่อเลยอะไรเงี้ย ดังนั้นเวลาผมถ่ายถ้าไปสังเกตดีๆนะครับกลับไปดูคลิปผมย้อนกลับไปดูเรื่อยๆนะครับก็จะเห็นว่าเฮียหมงอ่ะจะตั้งกล้องตั้งกล้องเป็นต้องกล้องมุมสูง ซึ่งซึ่งถ้าถ่ายตั้งกล้องมุมสูงปั๊บเนี่ย เฮียจะดูตัวเล็กแล้วก็ตัวตัวตัวค่อนข้างผอมจะไม่อ้วน นะแล้วเฮียจะยืนอ่าตะแคง ตะแคงตะแคงตะแคงขวาตะแคงขวาซึ่งเฮียมีตำหนิตรง ตรงตรงคาง ซึ่งเวลา มันเจอแสงเงาเจอแสงเงาปั๊บเนี่ยมันจะเห็นชัด นะสังเกตนะครับถ้าถ้าผมยืนบางบางจังหวะจะเห็นว่า มันจะมีเงาขึ้นมาปั๊บแล้วเฮ้ยเฮียหมงมีอะไรติดอยู่ปิงเปิงหรือเปล่าอะไรเงี้ย จริงๆก็ไม่ใช่ครับมันมันมีตำหนิอยู่ตรงเนี้ยคือ เวลากระทบแสงเงาแล้วปั๊บเฮ้ย ดูแล้วหน้ามันไม่เนียนมันไม่หล่อผมก็เลยต้องเอียงนิดนึง นั่นแหละครับคือเราต้องรู้มุมกล้องว่าเรายืนมุมไหนกล้องถ่ายแล้วเฮ้ยแม่งดูดีเว้ยเฮียหมงดูดีเว้ยเราถ่ายแล้ว คนที่ยืนหน้ากล้องดูดีเว้ยอะไรเงี้ยแม้กระทั่งคนที่จะเข้ามายืนข้างๆเรา เราก็อาจจะเฮ้ยแนะนำเขาได้หรือไม่ก็อาจจะสลับหรืออย่างใดอย่างหนึ่ง ถ้าเรารู้มุมกล้องเป็นต่อแน่นอนสบาย ภาพออกมาดูดีแน่นอนสบายใจพูดโดยไม่ต้องกังวล นะนี่พื้นฐานเลยเบเบ เปรียบเปรียบกับเหมือนเราถ่ายรูปอะเราไปถ่ายรูปเซลฟี่ถ่ายกับวิวนู่นนี่นั่นเวลาจะถ่ายรูปเงี้ย เราก็ต้องเลือกมุมที่ดีที่สุดตอนถ่ายถูกไหม ไม่ใช่ว่าเออาร์เฮ้ยไปยืนเอาไอ้ทะเลไปยืนแชะ เงี้ยแล้วบังข้างหลังหมดเลยอ้าวกูตกลงจะดูวิวก็ไม่เห็นเห็นแต่หน้ามึงบานๆอะไรเงี้ยซึ่ง เราต้องจัดองค์ประกอบด้วย สามนึกออกใช่ไหมคนถ่ายภาพจะรู้ดีว่า อ่าแบ่งเป็นเซตแบ่งเป็นสามส่วน ในหน้าจอแบ่งเป็นสามส่วนอาจจะเป็นครึ่งล่างครึ่งกลางครึ่งบนอะไรเงี้ยครึ่งซ้ายครึ่งกลางครึ่งขวาอะไรเงี้ย ไปจัดแบ่งองค์ประกอบให้ลงตัวครับนี่ก็คือเทคนิคข้อที่หนึ่งก็คือว่าด้วย มุมกล้องนะจบไป นี่เนื้อๆเลยนะ แต่คนมองข้ามจริงเออาก็มานั่งถ่ายนั่งถ่ายนั่งถ่ายนะ ต่อไป เป็นข้อที่สองนะครับเรื่องแสง ย้อนแสงดีหรือไม่ กับ อ่า อ่าไม่ไม่ไม่เอ้ยเอาใหม่ ย้อนแสงดีหรือไม่กับย้อนแสงดี แล้วก็จัดแสง นะครับ จริงๆแล้วมันเกี่ยวกับเรื่องแสงเนี่ยคือย้อนแสงเนี่ยกรณีเราย้อนแสงเนี่ยถ่ายย้อนแสงเนี่ย มันจะดีเฉพาะตอนที่ถ่ายวิดีโอแล้วเป็นการเคลื่อนไหว สมมติว่าเราจะทำวิดีโอเนี้ยแล้วเราเคลื่อนไหวไปกับไปกับ สถานที่นั้น หรือเป็นช็อตสั้นๆเนี่ย ถ่ายย้อนแสงเนี่ยจะสวย วัยรุ่นชอบใช้ วัยรุ่นชอบใช้เวลาถ่ายย้อนแสงเนี่ยภาพมันจะแบบ เบลอๆนวลๆย้อนแสงมีสไตล์ถ้าไปสังเกตมิวสิกวิดีโอหรือไม่ก็ รีวิว รถยนต์มอเตอร์ไซค์ แฟชั่นนู่นนี่นั่นอู้เยอะเยอะใช้เยอะมากเกี่ยวกับการย้อนแสงภาพย้อนแสงเนี่ยจะใช้เป็นช็อตสั้นๆก็จะไม่ใช่ช็อตยาวๆนะ ซึ่งกรณีแล้วถ้าเกิดเราจะมานั่งถ่ายเงี้ย นั่งถ่ายอยู่กับที่ไลฟ์สดเงี้ย จะไม่สมควรที่จะมาย้อนแสง นะเพราะว่าเวลาเราย้อนแสงก็รู้ๆอยู่ย้อนแสงเมื่อไหร่ปั๊บหน้ามืด ไม่ใช่หน้ามืดตามัวนะครับ หน้ามืดมองแบบหน้าไม่ชัดอ่ะเพราะข้างหลังมันสว่าง คนถ่ายรูปก็จะรู้ดีเวลาถ่ายรูปเนี่ย เอ้ยภาพย้อนแสงเนี่ย อ่า สิ่งที่เราจะถ่ายมันจะมืดใครไปยืนเงี้ยยืนหันหลังให้พระอาทิตย์เนี่ยอย่างน้อยเราก็ต้องยิงแฟลชเข้าไป แต่ถ้าเกิดเราจะย้อนแสงอย่างนั้นจริงๆถ้าเกิดเราจะไลฟ์สดโดยการย้อนแสงเราก็ต้องใช้ไฟช่วยนั่นก็คือการจัดองค์ประกอบของไฟของแสง ครับถ่ายย้อนแสง กับถ่ายไม่ย้อนแสงตามแสงแล้วก็จัดแสงก็คือ จัดไฟจัดองค์ประกอบ สังเกตเฮียถ้าเกิดเฮียใช้นะเฮีย เฮียถ่ายคลิปที่ผ่านๆอีกมาอีกแล้วอีกแล้วครับ เฮียก็จะจัดแสง โดยแสงนี้ที่เฮียใช้แบบก็คือดิบๆหน่อยก็คือไม่มีตัวกรองแสงเลยไม่มีตัวกรองแสง เวลา เวลา เวลามันจะมี reflect ก็คือแว่นตาเฮียมันก็จะมีเส้นๆสะท้อนแสงของหลอดไฟฟลูออเรสเซนต์ แล้วถ้าเกิดมีตัวกรองแสงปั๊บภาพ ภาพมันก็จะนวลแสงมันก็จะนวล นะมันก็จะทำให้ soft ตามสตูดิโอต่างๆก็จะรู้อยู่รู้กันอยู่ว่าจะมีตัวกรองแสง ซึ่งแสงมันจะออกมานวลสวยมากขาวเนียน เนียน นะก็ลองไปนึกและจินตนาการดูซึ่งตอนนี้เฮียทำเท่าที่เฮียมีก็คือใช้ ใช้แบบหลอดไฟฟลูออเรสเซนต์แบบดิบๆเพียวๆไม่มีตัวกรองแสงแต่เฮียใช้แบบหลบ พยายามหลบอยู่ ก็คือจะหันออกไปข้างนอกแล้วให้มันชิ่งกลับ แต่มีบางส่วนที่ยังยังยังมี reflect เข้ามาอยู่ซึ่งเฮียยอมรับได้ มันไม่ได้มากมายเท่าไหร่แต่ถ้าเกิดในกรณีคนที่ไม่ได้ใส่แว่นโอเคไม่ต้องกลัวเลย ว่ามันจะมี reflect แต่ มีข้อสังเกตนิดนึงก็คือแสง ภาพที่ออกมาแสงที่มันกระทบกับผิวหนังกับเสื้อผ้ากับองค์ประกอบต่างๆแสงมันจะไม่นวล มันจะกระด้างกระด้างนะ เรื่องจัดแสง แสงจริงๆแล้วอ่ะการจัดแสงก็จะมี basic basic เลยนะครับ ก็มีซ้ายขวา แล้วก็ตรงหน้า แล้วก็ตรงบนด้านบนครับ จะไม่นิยมย้อน ย้อนขึ้นครับ จะไม่มีจะไม่มีไฟที่ส่องจากด้านล่างขึ้นข้างบน เพราะว่า มันจะวอก เพราะว่าคนเราต้องมี shadow ก็คือเงา โดยธรรมชาติแล้วเงา มันต้องตกกระทบจาก นะแสงส่องจากข้างบนลงมาข้างล่าง ส่วนซ้ายขวาก็จะลบเงา เพื่อจะไม่ให้มีเงาสะท้อน เพื่อ เพื่อไม่ให้มันเป็นเนี่ยเนี่ยเห็นใช่ไหม ถ้าถ้ามีแสงเข้ามาซ้ายขวาเนี่ยมันก็จะนวลมันก็จะโอเคมันดูดี ถ้าไปสังเกตการถ่ายถ่ายถ่ายตามสตูดิโอก็เห็นเห็นเห็นกันอยู่เลย ซ้ายขวาบน หน้า หน้าน้อย เพราะว่าซ้ายกับขวาก็เยอะแล้ว แล้วก็แต่ถ้าเกิดไปข้างนอก ข้างนอกในกรณีไปข้างนอก ไปถ่ายตามสถานที่ข้างนอก outdoor ก็จะใช้ reflect แทน reflect reflect ก็คือ แผ่นสะท้อนแสงกระทบ แต่ก็นะ ก็ช่วยได้ soft นุ่มๆ สวยๆ นะ จบไปอีกข้อหนึ่ง ถ้าไม่มีใครมาดูก็ ก็เลยไม่รู้ว่าจะ อธิบายยังไงสงสัยอะไรในข้อต่างๆ นะ ต่อไป ข้อที่สี่ ข้อที่สี่แล้วนะ ข้อที่สี่แล้ว การทำ blue screen จำเป็นไหมจำเป็นไหม blue screen บอกเลยนะครับ มือใหม่ยังไม่จำเป็นครับ มือใหม่ยังไม่จำเป็น แต่ถ้าเกิดมืออาชีพแล้ว หรือไม่ก็เป็นระดับ ที่แบบจำเป็นจริงๆมันมันจำเป็นตั้งแต่ระดับระดับเซลล์ขึ้นมาแล้วล่ะ ถ้าคุณคิดจะขายของนะ คุณสามารถเอามาเล่นได้ จริงๆ blue screen นั้นแม่งโคตรเจ๋งเลยโคตรดีเลย มันไม่ได้ยากอย่างที่คิดเลย แต่ขอเน้นกลับไปที่ว่า blue screen สำหรับมือใหม่ยังไม่จำเป็นครับ ยังไม่จำเป็นจะต้องใช้ ส่วนข้อนี้มันจะมี diff ไปที่ข้ออ่า background นะครับ มันจำเป็นต้องมีไหม เดี๋ยวผมจะอธิบาย ขอเน้นเรื่อง blue screen ก่อน blue screen มือใหม่ไม่จำเป็น อะไรก็ได้ ขอให้มันสด อะไรก็ได้ที่เป็นเรา จะให้ดีอย่าไปถ่ายในห้องน้ำนะครับ จะถ่ายตรงไหนก็แล้วแต่ก็เออ อย่าให้มัน ทุเรศมากนัก นะครับ ที่ที่เออธรรมชาติที่เป็นตัวเรา ที่เป็นองค์ประกอบของเรา real สดจริงนะ แล้วก็ส่วน blue screen เนี่ยสำหรับมืออาชีพเนี่ยจำเป็นมากเลยจำเป็นมากๆ ขอบอกโอ้โหเดี๋ยวนี้ใครๆเขา blue screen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  นะครับ blue screen นี่จำเป็นมาก ดูหนังฮอลลีวูดครับ แล้วก็อ่า รายการทีวีอ่ะล่าสุดเลยล่าสุดเลยนะครับล่าสุดเลยนะครับอันนี้เผอิญผมเพิ่งไปดูมาเปิดทีวีเมื่อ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 วันก่อนสองวันก่อนพอดีเปิดไปเจอปั๊บอ่ะเฮ้ยนี่ชิงร้อยชิงล้านเนี่ยว่ะ นั่งดูไปดูมาเอ้าเดี๋ยวนี้อืม ประหยัดมากอ่ะคือคือเรื่องเรื่องด้วยเศรษฐกิจณปัจจุบันนะเรื่องเรื่องนะเศรษฐกิจณปัจจุบันขนาด ยักษ์ใหญ่อย่าง Workpoint ยังเอามาใช้ครับขอโทษ เมื่อก่อนนะเมื่อก่อนนะเฮียตาก็ทุ่มมากเลยทุ่มเรื่อง ฉากต้องอลังการ ต้อง วังเวอร์เตลิดเปิดเปิงอะไรจุดไฟเผากระท่อมอะไรเงี้ยเอฟเฟกต์อลังการเดี๋ยวนี้ไม่เพราะมันเปลืองขนาด Workpoint เขายังต้องคิดนะครับ ยังต้องคิดเลยคิดเอาที่ blue screen ไปใช้ เพราะ blue screen เนี่ยช่วยประหยัดมากเลย ก็แค่ ข้างหลังเป็น blue screen อยากได้ภาพอะไร insert เข้าไปเอฟเฟกต์อะไร insert เข้าไปนะ อยากได้อะไร insert เข้าไปขอให้ขอให้ตัวแสดงขอให้ผู้เล่น เข้าใจในบทต่างๆของตัวเองที่เหลือ insert เข้าไป และอย่างมันมีจอมอนิเตอร์ให้ดูก็รู้อยู่ว่าเดินเอ่ยยืนอยู่ตรงไหนทำอะไรอยู่ ที่สำคัญบทมันก็บังคับอยู่แล้ว blue screen ช่วยลดต้นทุนของเราแล้วก็ช่วยส่งเสริมการขายของเราได้ดีมากในกรณีถ้าเกิดเราถึง ขั้น advance นะบอกตรงเรามีวิธีที่จะเล่นกับ blue screen ได้เยอะมากเลย และอย่างนะถ้าอยากรู้อยากทำนะจริงๆแล้วมันไม่ได้ยากอย่างที่คิดเลยขอบอกแม่งโคตรง่ายเลยพอรู้คลิกแล้วโอ้โหอะไรวะแค่นี้เองเหรอจริงตอนแรกเฮียหมงนะทำไม่เป็นเลย blue screen ทำไงวะทำไงวะปรับยังไงมันก็ไม่ได้นู่นไม่ได้นี่ไม่ได้จริงๆแล้วแม่ง นิดเดียวเองอ่ะบอกตรงนะเหมือนเหมือนเหมือนสองคูณสองได้สี่อ่ะพอรู้แล้วว่ามันได้สี่ปั๊บอ๋อเยเคได้สี่ คือพอรู้สูตรแล้วก็รู้เลยอ่ะใช่ไหมพอรู้สูตรแล้วรู้เลย ไม่ต้องคิดที่ปวดหัวเลย คือเมื่อก่อนเฮียไม่รู้เลยโอ้ยยากโอ้ยไม่เอาแต่ด้วยความอยากรู้เราก็อยากทำนะแล้วก็ลองทำทำจนได้นะ blue screen สรุปแล้ว blue screen สำคัญสำหรับมืออาชีพส่วนมือสมัครเล่น อะไรก็ได้ที่ real และสดแต่ขออย่างเดียว อย่าให้มันน่าเกลียดก็โอเคก็พอแล้วนะครับต่อไปเป็นข้อที่ห้านะครับข้อสุดท้ายนะครับของวันนี้ข้อที่ห้าแล้วเข้ามาช้าสองคนเข้ามาช้า ต่อไปเป็นข้อที่ห้านะครับ ข้อที่ห้าก็คือ อันนี้สำคัญเลยนะครับไฮไลท์ของคืนนี้เลยเพราะเฮียจะ มาไลฟ์สดแค่ห้าข้อพอก่อนวันนี้เพราะว่ามีทั้งหมดสิบข้อ ขอไลฟ์ก่อนแค่ห้าข้อ ถ้าใครมีอะไรเสริม ที่ผมได้เกริ่นไว้ตั้งแต่เมื่อกลางวันนะครับต่อไปอันนี้สำคัญมากเลยทุกคนเป็นทุกคนเป็น เวลาอยู่หน้ากล้อง พูดไม่ออก อายหน้าตัวเองอายสารรูปตัวเองแล้วก็ที่สำคัญอายเสียงตัวเองอันนี้มีแฟนเพจผมเขา request มากเลยบอก ไม่กล้าไม่กล้าพูดอายเสียงตัวเองไม่เอาอะอายหน้าบานไม่เอาอะ มีใครว่าถามตรงๆครับถามจริงๆเลยนะครับมีใครว่าคุณหรือยังคุณถ่ายคลิปแล้วหรือยังถ้าถ่ายคลิปแล้วมีคนมาคอมเมนต์ว่า เสียงทุเรศมากเลยหน้ามึงบานเลยอย่าถ่ายเลย โอเคนั่นมีหลักฐานยืนยันว่าคุณ มีคนว่าคุณแล้วแต่นี่คุณยังไม่ถ่าย คุณยังไม่เคยพูด แล้วคุณมาสรุปเองว่าคุณหน้าบานคุณเสียงไม่ดี ลบทิ้งไปความคิดนี้ลบทิ้งไปเลยลบทิ้งไปเลยไม่ต้องมาคุยเลย บอกตรงนะถ้าดูหน้าเฮียใกล้ๆนะถ้าดูหน้าเฮียใกล้ๆนะ จะเห็นว่าหน้าเฮียนะหยาบมากวันนี้ไม่ได้ทาแป้งนี่หน้าสดเลยนะครับขอบอกหน้าสดเลย หน้าสดเลยหนวดหนวดก็ยังอยู่เขาก็ยังอยู่หน้าสดเลย ใจความหลักๆเขาไม่ได้สนใจว่าเรา หน้าตาเป็นยังไงเสียงเป็นยังไงเขา สำคัญที่สิ่งที่เราสื่อสิ่งที่เราพูด นะเขาอยากฟังในสิ่งที่เรากำลังแชร์ให้เขาเกี่ยวกับเขาไหม มีประโยชน์กับเขาไหม ใช่ไหมเขามาฟังตรงนี้ ผมมีคลิปอยู่คลิปหนึ่งตอนนี้มีคนดูอยู่ สองล้านแล้วมั้งถ้าจำไม่ผิดนะ น่าจะสองล้านแล้วล่ะ คือคุณลุงคนหนึ่งเขาตาบอดเขา เขาตาบอดแล้วเขาก็ ทำกองจากกระป๋องกระป๋องมาตีตึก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 แล้วเขาก็ร้องเพลงภาษาอีสานเงี้ยเงี้ยเงี้ยคนดูสองล้าน เขาไม่ได้สนใจเลยว่าลุงคนนั้นตาบอดหรือตาดีหน้าตาเป็นยังไงหล่อไหมณเดชน์ไหมไม่เลอะไม่เลยไม่ไม่ไม่เขาดูที่ลุงคนนั้นให้ความสุขเขาเฮ้ยแม่งเจ๋งว่ะลุงคนนี้โหตีกลองตึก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 แบบทั้งทั้งที่ตาบอดตี เพลงสั้นๆคนดูสองล้าน โอ้เดี๋ยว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 เฮียจะแชร์ให้ดูนะครับ ใครที่คิดว่า เสียงไม่ดีหน้าบานหรือแบบ ไม่มั่นใจในตนเอง ต้องกลับต้องกลับไปดูคลิปผมอันนี้แหละไลฟ์สดอันนี้ย้อนกลับไปที่ข้อหนึ่งก็คือมุมกล้องซึ่งมุมกล้องจะช่วยได้ ถ้ากลับย้อนกลับไปดูนะที่คนที่เข้ามาทีหลังอาจจะไม่ทัน ต้องย้อนกลับไปดูเฮียตอนหลังตอนแรกๆก่อน นะครับ ดังนั้น อย่าไปสนใจว่าเราจะหน้าบานหรือหน้ายังไงก็แล้วแต่เสียงเป็นยังไงก็แล้วแต่อย่าไปสนใจ นะเพราะไม่มีใครว่าเรา มีแต่เราเท่านั้นชอบว่าตัวเอง ถูกไหม เราอะชอบว่าตัวเองแค่โอ้ยส่องกระจกเลยโอ้ยขี้เหร่วะไม่เอา ใช่ไหมถูกต้องไหมโอ้ยไม่สวยอะโบะแป้งเยอะๆใช่ไหมถูกต้องไหมเฮ้ยผมไม่ได้ว่านะแต่ผมยก ยกเขาเรียกว่ายกตัวอย่างมาให้ฟัง บางทีมันก็ต้องกระทุ้งแรงๆหน่อยใช่ไหมถูกต้องไหมมันจะได้เข้าไปลึกๆหน่อยใช่ไหม เมื่อก่อนผมก็ไม่ได้ ไม่ไม่ได้คิดว่าผม ผมไม่หล่อไม่อะไรนะผมมั่นใจ ยังไงผมก็มั่นใจในหน้าตาของผมถึงผมจะไม่หล่อนะมีคนบอกกันเฮ้ยหน้าตาอย่างนี้ ไปถ่ายวิดีโอแล้วแบบไม่อายเขาเหรอไม่กูไม่อาย ไม่อาย ตัวกูของกูกูไม่ได้เหยียบตีนมึง มึงไม่ชอบกูมึงไม่ต้องดู มีคนที่เขาชอบกูนะ นี่นี่นี่คือความคิดของเฮียนะตอนนั้น แล้วพูดไม่ออก อ่ะ เสียงกับหน้าตาผ่านนะผ่านนะทุกคนผ่านนะผ่านนะไม่ไม่ไม่ ไม่ใช่หยาไม่ใช่หยาบแค่หน้าอ๋อ <laughs> ไม่ใช่หยาบแค่หน้า ตีนก็หยาบ <laughs> ตีนกูนี่แหละ อันนี้ของของลุงลุงกุ๋ย ข้อห้านี่เหมียว โดยเฉพาะเลยใช่ไหมเฮียขอเน้นๆข้อนี้หน่อย <laughs> เฮ้ยจะรับได้ไหมเพราะว่า เฮียพูดแรงไปเดี๋ยวจะเป็นนั่งร้องห่มร้องไห้ จะดีแล้ว <laughs> เอาเอาผ่านนะไหมเรื่องเรื่องหน้าตากับเรื่องเสียงนะผ่านไหมผ่านนะถ้าผ่านกดไลค์รัวๆนะครับกดหัวใจก็ได้รัวๆเลย จะได้ต่อเรื่องพูดไม่ออก พัง อ่าโอเคกุ๊กบอกพังโอเคพังก็มาต่อด้วยข้อสุดท้ายไอ้ บทสรุปข้อสุดท้ายคือพูดไม่ออก อันนี้ อันนี้อันนี้อันนี้ถ้าอยู่หน้ากล้องแล้วพูดไม่ออก ทุกคนเป็น ผมเชื่อทุกคนเป็นเพราะอะไรรู้ไหม เพราะมันอยู่ในข้อ ข้อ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  ข้อไหนวะ อ่ะ อยู่ใน อยู่ในข้อข้อหกแต่ผมยังไม่พูดข้อหกไว้พรุ่งนี้ มันอยู่ในข้อหกครับ จริงๆแล้วอ่ะ หัวข้อมันอยู่ในช่องข้อหกแต่ผมยกเข้ามาต่อท้ายที่นี่พูดไม่ออก เพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะที่คุณพูดไม่ออกพูดไม่ได้อายกล้องเพราะว่าคุณไม่รู้จะพูดอะไรไง ดังนั้นเราก็ต้องมีเรื่องที่เราจะคุยเรื่องที่เราจะต้องเล่า เรื่องที่เราจะต้องเล่า พอกล้องตั้งปั๊บ เอ๊ะ อายอาย ไม่รู้จะพูดอะไร อาย เมื่อก่อน คนอย่างผมเป็นไหมไม่เคยเป็นนะเพราะผมมีเรื่องที่จะพูด มีเรื่องที่จะเล่าเพราะ เพราะผมมีเรื่องเยอะ ชอบหาเรื่อง ชอบหาเรื่อง ก็เลยอยากจะเล่าอยากจะเล่า จำเอาไว้นะครับเพราะเราอยากเล่ามีคนอยากฟังคนไม่อยากฟังเราอย่าไปสนใจเขาอย่าไปสนใจเขาดังนั้นเราก็จะมีเรื่องเรื่องที่เราอยากเล่าเรื่องที่เราอยากเล่า ยกตัวอย่างอย่างเช่นถ้าเกิดเราไปเจอเพื่อนๆที่ไม่ไม่ได้เจอกันนานเลยไม่ได้เจอกันนานเลย เหมือนกัน การถ่ายคลิป เราไม่ได้ถ่าย ทุกๆชั่วโมงไม่ได้ถ่าย อ่าบ่อยๆเหมือนกินข้าวใช่ไหมถ่ายคลิปเนี่ย แต่บางเว้นแต่บางคนที่ซ้อมอยู่นะแต่ถ้าเกิดเอาเป็นจริงเป็นจังเนี่ยไม่ได้ถ่ายทีขนาดนั้น อย่างน้อยๆอ่ะอย่างน้อยๆเอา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  เอาวันละวันละคลิปก็แล้วกันนะ ซึ่งเวลาเวลาที่เรานานๆเจอเพื่อนทีเนี่ยเราจะมีเรื่องเล่าถูกต้องไหม นานๆที่เราเจอเพื่อนทีเนี่ยเราจะมีเรื่องเล่าเสมอเฮ้ย กูไปเจอนู่นมากูไปเจอนี่มาเฮ้ยวันนั้นวันนี้นี่เฮ้ยไม่ได้เจอเป็นนานโอ้ยมีเรื่องเล่าเพียบเลยถูกต้องไหมเราเรา เราผ่านไปนานเราความคิดความรู้สิ่งต่างๆที่ผ่านพบเข้ามามันจะตกตะกอนอย่างนี้เราก็อยากจะมาเล่า ก็เหมือนกันนานๆเราถ่ายคลิปทีเราเอาสิ่งที่เรารู้สิ่งที่เราอยากจะเล่า เล่าให้เพื่อนเราฟังเพื่อนเราคือใครเพื่อนเราคือไอ้รูนั่นแหละ จริง เพื่อนเราคือรู ถ้าไม่คิดว่ารูนี่ เป็นกล้อง คิดเป็นอย่างอื่นก็ได้ คิดเป็นอย่างอื่นก็ได้ คิดเป็นหนึ่งเพื่อนเราก็ได้ คิดถึงคนที่เรารักก็ได้ ขึ้นอยู่ว่า moment นั้นเราจะเล่าเรื่องอะไร นะครับ ถ้า moment ที่เราอยากจะเล่าเรื่องดราม่าเรื่อง เรื่องเศร้าๆเรื่องเกี่ยวกับชีวิตชีวิตหน่อย เราก็อาจจะนึกถึง คนที่เราคิดถึงเช่นแฟน เช่นพ่อเช่นแม่ แล้วเราก็บิ้วอารมณ์ไปเราก็มองรูนั้น ว่าเป็นคนที่เรา อยากจะเล่าให้เขาฟัง ถ้าเป็นเรื่องสนุกสนุก ก็คิดว่าเป็นเพื่อนเรา ว่าไอ้รูเนี้ยคือเพื่อนเราที่นั่งรอ เราฟังเราอยู่อยู่ในวงเล่าหรืออยู่โซฟาหรืออะไรก็ได้ นะแล้วเราจะสนุก แล้วเราจะอยากเล่า เราจะไม่รู้สึกเกรง เราจะไม่รู้สึกอายเพราะกูคุยกับเพื่อนกู กูคุยกับรู กูมีเรื่องเล่า กูมีเรื่องเล่ากูสนุก ลองนึกดูดิ ลองนึกดูจริงมั้ย อย่างเหมือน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 ที่เรานั่งคุยกันนะ แล้วมีเรื่องอะไรไม่รู้ เยอะแยะไปหมดเลยนานๆเจอกันที เหมือนกันอันนี้คลิปนานๆอัดที แต่ถ้าเกิดจะซ้อมก็เอาเอาความคิดของผมเนี่ยอยากเล่าให้แค่ฟัง เล่าไปเลย อันนี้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 ผมขอวกแบบตรงไปตรงมาเลยนะสำหรับเหมียว ถ้าเหมียวจะคุยเรื่องเรื่องหนูแฮมสเตอร์ คุยเรื่องหนูแฮมสเตอร์นะ เมื่อวานที่เฮียดูแป๊บๆหนึ่งสั้นๆสวัสดีค่ะเนี่ย ไม่ผ่าน ยังไงก็ไม่ผ่านแต่ขออย่างเดียวขอให้เหมียวมี มีใจที่จะซ้อม มันไม่ใช่เรื่องน่าอายเลย เหมียวไม่ได้เดินแก้ผ้าออกไปข้างนอกบ้านนั้นหน่อย เหมียวไม่ไปด่าแม่ใคร เหมียวกำลังจะแชร์ความสุขกับสิ่งที่เหมียวทำมา มีความสุขใช่ไหมเวลาเลี้ยงหนูแฮมสเตอร์ รู้วิธีใช่ไหมว่าเลี้ยงมันยังไงนู่นนี่นั่นบาบาบาสารพัด ที่สั่งสมประสบการณ์มาลองเล่าให้เฮียฟังนี่เฮียอยากฟัง สมมติว่าเฮียเป็นกล้องแต่แต่อย่าคิดว่ามันเป็นกล้องเฮียอยู่ในรูเฮียนั่งอยู่ในรูแล้วก็เล่าให้เฮียฟังเฮียอยากรู้ เหมียวอยากเล่าไหมล่ะนั่นแหละ ถ้าเหมียวอยากเล่าเนี่ยเหมียวจะเล่าได้แบบ สนุกมากเหมียวอยากเล่า เหมือนเหมือนเหมือนที่เหมียวมาหาเฮียตอนที่มานั่งโซฟากับพี่ก้อมอ่ะ เหมียวจะเล่าเล่าเรื่องนู้นเรื่องนี้ให้ฟังแบบ อย่างแบบไม่เก้อเขินไม่อายตามีประกายแห่งความสุขแห่งความอยากเล่า เฮีย พี่กุ๊กอย่างนั้นโอ้พี่ขุดพี่กุ๋ยพาไปทะเลไปหาหอยนู่นนี่นั่นอุ้ยไปเจอแคคตัสสอนให้หนูทำนู่นทำนี่หนูมีความสุขนู่นนี่นั่น ตาเหมียวเป็นประกายหนูรู้ไหม จำโมเมนต์นั้นนั้นนั้นได้ไหม สมมติว่าเฮียนั่งอยู่ตรงนั้นอยู่ข้างหน้าเนี่ยเนี่ยถ้าก็จะถ่ายทุกครั้งทุกครั้งที่จะถ่ายคลิปนะนึกเลยว่าเฮียนั่งอยู่ตรงนั้นแล้วอยากเล่าให้เฮียฟัง แล้วทุกสิ่งทุกอย่างมันจะไหลออกมาเองไหลออกมาเองไหลออกมาเอง แรกๆนึกไม่ออกเชื่อจะเขินอย่าไปเขินสิวะเฮียนั่งอยู่ในรูมองรูอย่างเดียวอย่าไปมองจอ เข้าไปคอนเซปต์เดิมเลยไอ้รูนั่นแหละ นะเฮียนั่งอยู่ในรู เฮียนั่งอยู่ในรู <laughs> พูดน้ำลายไหล นะ อันนี้ฝากเลยซ้อมเยอะๆพูดเยอะๆอยากพูดอะไรพูดไปเลยอยากเล่าอะไรเล่าไปเลยอยากแชร์อะไรแชร์ไปเลย เพราะเฮียอยากฟัง ไม่มีสิ่งน่าอาย มีแต่สิ่งดีรู้ไหม นะ ชัดเจนไหมทุกคนข้อนี้ข้อห้า ห้าข้อจบไหมจบกดไลค์รัวๆเลยครับเดี๋ยวขายคอร์สเลยครับคอร์สละสองหมื่น <laughs> ช่วงนี้เป็นช่วงขายของนะครับอืม มีอะไรคอมเมนต์ไหมครับจบไหมเดี๋ยวอยู่ดูอยู่ดูอยู่ไหม อ่ะ อันนี้คือเฟรม อันนี้คือรูถ่ายให้ดูแบบเขียนให้ดูแบบใหญ่ๆ นะ เคลียร์นะโอเคแล้วพรุ่งนี้เจอกันแต่ยังไม่รู้นะว่าเป็นเวลาใด ก็แต่แต่จะดีหรือไม่ดีก็ไม่รู้ก็ต้องรอคำคอมเมนต์จาก จากจากทีมงานของเราจากพวกเราทุกๆคนจากกุ๊กจากกุ๋ยจากน้าสารจากเหมียว บางทีก็อาจจะพูดแรงไปหน่อยก็นะนี่คือสไตล์เฮียแต่จริงๆแล้วเฮียจริงใจรูมันใหญ่ เท่ากับของเฮียปะอืมจ้า วาดให้มันดูใหญ่ๆเอาไว้ เฮียชอบของใหญ่ๆเล็กๆไม่ ใหญ่ๆเฮียเอานะ สรุปห้าข้อวันนี้ก็มี ทำไมต้องมีต้องต้องมุมกล้องต้องเลือกมุมกล้องสองทำไมต้องจัดแสงสามทำไมต้องมี background ดีๆสี่ทำไมต้อง blue screen ห้า ทำไมอยู่หน้ากล้องแล้วพูดไม่ออก ทุกข้อห้าข้อเคลียร์นะ ทุกคน นะเดี๋ยวอีกห้าข้อติดไว้ก่อนพรุ่งนี้ผมจะมาเคลียร์ ให้ นะจะมา แชร์ประสบการณ์ของเฮียให้ฟังนะครับถ้าไม่เคลียร์กลับไปดูกลับไปดู กลับไปดูย้อนหลังใหม่พรุ่งนี้อาจจะต้องพูดใหม่ โอเคแล้วพรุ่งนี้เจอกันนะครับทุกคน รักนะจบจบแค่คิดชีวิตเปลี่ยนกับผมเฮียม๋ง ชวนคิด บาย